สวัสดีครับ
ค่ะ
เก่งหน่อย ชาแนล มีพาพี่น้องมากินข้าวนะครับเด้อ
อีกแล้ว
ค่ะ
อันนี้หน่อไม้พี่น้องหามาเช้านี่กับแจ่วแจ่วบอง
ต้มหน่อไม้กับแจ่วมื้อนี้มีเมนู
แจ่วบอง แจ่วบองอันนี้เห็ดเห็ด
แกงเห็ดปวกมื้อวานนี่ค่ะ
เห็ดปวกเมื่อวานนี่พี่น้องมาได้ครับมากินข้าวกัน
เงิน
ส่วนผมมา เอา เอา เห็ดปวกพี่น้องเห็ดปวกหามาว่านดอกนี้อืมนะครับหน่อไม้
แกงเห็ดปวกใส่ผักติ้วนะคะ
ไปถ้วยหนึ่งว่านดอกนี้ขอซ้อมกันนะครับเด้อหน่อไม้หามาเอาซอย
ต้มหน่อไม้กับแจ่วแจ่วบองนะคะ
ใครใครจ้างยิงเขาหรอวะ
อืม
หาว่าอีกว่าเห็ดปวกเนาะดอกกำลังบานพี่น้องเห็ดปวก
ปวกตาบกำลังออกแต่มันออกบ่หลายหม้องละดอกสองดอก
แซ่บพี่น้องครับกินข้าวเช้าเนี่ยกินอีสานบ้านเฮามีแต่แนวแซ่บๆเลยพี่น้องหน่อไม้นี่เป็นหลักแซ่บเห็ดช่วงนี้แกงเห็ดเด้อพี่น้องเด้ออาหารเห็ด คือคำใหญ่ๆเลย เนาะ อืม
แซ่บมาก
อุ้ยคำใหญ่ๆพี่น้องกินอืม ฝากติดตามด้วยพี่น้องเด้อ มื้อนี้แกงเห็ด เดี๋ยวช่วงเที่ยงเดี๋ยวสิหาเมนูมากินอีก ไปมื้อนี้เอาส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะกินข้าวก่อนมา สวัสดีครับ
อ่า